สวัสดีครับ พบกับช่อง Med-Sci นะครับ วันนี้เราจะมา spoil ปริ้นออฟเทนนิส ภาค World ครับ ตอนที่ หกสิบหก หรือจะตรงกับมังงะในตอนที่ สองร้อยสามสิบสอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมกันเลย ความเดิมจากตอนที่แล้ว ทีมญี่ปุ่นได้บายไม่ต้องแข่งขันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ตัวแทนทีมญี่ปุ่นแต่ละคนเลยแยกย้ายไปรับชมแมตช์ทีมคู่แข่งของแต่ละทีม ซึ่งแมตช์ที่น่าสนใจคงไม่พ้นแมตช์ระหว่างทีมฝรั่งเศสเจอกับทีมอังกฤษ ทีมที่ชนะจะเข้าสู่รอบต่อไป เจอกับทีมญี่ปุ่น โดยทีมฝรั่งเศสได้ส่งบาดอกคู่กับโมเลลลงมา ซึ่งก็สามารถเอาชนะทีมอังกฤษได้อย่างสบายๆ จากนั้นก็เป็นเดี่ยวมือสาม ทีมฝรั่งเศสได้ส่งริโอโพลคามัสดีชามันเทอร์ มือโปรกัปตันทีมฝรั่งเศสลงมา แล้วคามัสก็โชว์บทเพลงความรักของเขาที่มีต่อเทนนิสโจมตี โดยใช้ท่าไม้ตายอย่าง The Love มีแสงสว่างจ้าเป็นรูปหัวใจ โจมตีใส่ทีมอังกฤษ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่บรรยากาศนอกสนาม เป็นโมโมะกับเรียวมะกำลังกินฮอทดอกอย่างอร่อยอร่อย แต่บังเอิญบังเอิญได้เจอกับเจ้าปรินซ์หนึ่งในตัวแทนทีมฝรั่งเศสกำลังควบม้า โดยมีซากุโนะเกาะตามหลังมาด้วย เรียวมะกับโมโมะเลยวิ่งไล่ตามปรินซ์ไปจนถึงบริเวณสนามแข่ง แล้วจากนั้นการแข่งขันระหว่างทีมอังกฤษกับทีมฝรั่งเศสได้จบลงไป เป็นชัยชนะของทีมฝรั่งเศส ชนะทีมอังกฤษไปอย่างขาดลอย ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่า คู่แข่งในรอบต่อไปของทีมญี่ปุ่นก็คือทีมฝรั่งเศสอันดับที่สามของโลก แล้วภาพก็ตัดมาที่โรงแรมของทีมญี่ปุ่น เบียวโดอินก็ได้หันหน้ามาบอกกับดุกว่า ในที่สุดทีมเราจะต้องมาเจอกับทีมฝรั่งเศสในรอบนี้สินะ เพื่อความฝันของเรา แมตช์นี้จะต้องเป็นแมตช์ใหญ่ของทั้งสองทีมแน่ ดุกเลยตอบเบียวโดอินกลับไปว่าบอสจะเป็นอะไรไหม ถ้าผมจะขอลงเดี่ยวมือหนึ่งน่ะ เบียวโดอินเลยพูดว่าอย่างนี้นี่เอง นายน่ะ ต้องการที่จะแข่งกับคามัสสินะ ก็แล้วแต่นายเองสิ ก็คนที่มีสิทธิ์ตัดสินใจได้ ก็มีแต่ตาแก่มิโฟเนะเท่านั้นแหละ จากนั้นเบียโรอินก็ได้เข้าไปคุยกับโค้ชมิโฟเนะ โค้ชมิโฟเนะเลยบอกว่าไม่ได้ เบียโรอินแกนั่นแหละที่จะเหมาะสมจะเป็นเดี่ยวมือหนึ่งน่ะ เพราะฉันรู้มาว่าดุ๊กเคยเป็นหนึ่งในตัวแทนทีมฝรั่งเศส เคยเป็นถึงราชาแห่งการทำลายล้าง ก็จริงอยู่ แต่ตอนนี้ฉันว่าคามัสแข็งแกร่งกว่า ถ้าวันนั้นนายไม่เข้าไปช่วยน้องสาวของเจ้านั่น ในครั้งนั้น นายก็จะเอาชนะไปแล้ว เมื่อเข้าใจแล้วก็ออกไปซะ อย่ามาขัดขวางการดื่มของฉัน เมื่อเบียโดอินได้ยินแบบนั้นก็ได้ใช้มือทุบไปที่กำแพงอย่างแรง แสดงถึงความไม่พอใจเป็นอย่างมาก ซึ่งโค้ชมิฟุนิก็บอกว่า เฮ้ย อย่าทำให้กำแพงเสียหายนักสิ แล้วเบียโดอินก็ได้เดินออกจากห้องไป เมื่อเบียโดอินออกมาจากห้องก็ได้พบทุกๆคนในบรรดาผู้เล่นม.ปลายทั้งหมดกำลังแอบฟังการคุยระหว่างเขากับโค้ชมิฟุนิ จากนั้นคิมิจิมะเลยพูดขึ้นว่า เอาล่ะทุกๆคนก็คงเข้าใจแล้วสินะ ว่าตอนนี้เราจะต้องเดิมพันทุกอย่าง พวกเราจะต้องทำสำเร็จก่อนดวงอาทิตย์จะขึ้นในเช้านี้ ห้องของโค้ชมิฟุนิเป้าหมายอยู่ชั้นที่ สิบสาม จะมีริวจิฮาคามาตะบุกไปทางหน้าต่าง จะต้องปีนขึ้นไปใช้เวลาแค่ เก้าสิบ วินาที ขณะนั้นในเวลาเดียวกัน คิมิจิมะก็ได้เข้าไปในห้องของโค้ชมิฟุนิแล้วบอกว่านี่คือของขวัญจากสตาฟทุกๆคน นี่คือของขวัญสำหรับคุณครับ มันคือไวน์ชั้นเลิศเลยนะครับ แล้วโค้ชมิฟุนิก็ได้ดื่มไวน์อย่างสบายใจเฉิบ คิมิจิมะเลยพูดขึ้นว่า นี่โค้ชครับ ไม่รู้สึกเลยหรอครับว่าห้องนี้มันร้อนมากเลยนะครับ ทำไมถึงไม่มีใครเปิดหน้าต่างเพื่อให้อากาศเข้ามาบ้างล่ะครับ โค้ชมิฟุนิเลยบอกว่า อ๋อ ไม่ต้องเปิดมันหรอก เพราะฉันไม่ต้องการให้ทุกๆอย่างมารบกวนการดื่มด่ำของฉันนะสิ เมื่อคิมิจิมะได้ยินแบบนั้นถึงกับคิดอยู่ในใจว่าแย่ละ แต่ไม่เป็นไร มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น แล้วคิมิจิมะก็ได้ส่งข้อความจากโทรศัพท์ออกไป จากนั้นภาพก็ตัดมาที่หน้าตึก ริวจิได้หันมาบอกฮาคามาตะว่า ตอนนี้นายน่ะคงจะถึงขีดจำกัดแล้วสินะ ฮาคามาตะเลยตอบกลับไปว่าใครกัน ไม่มี ต้องขอบคุณฉันด้วยล่ะ โอกามาริริวจิ แต่ความจริงแล้วฮาคามาตะตอนนี้เริ่มแย่ทนไม่ไหวแล้ว ต่อจากนั้นโมริก็ได้เปิดหน้าต่างออกมาพอดี แล้วพูดว่าเร็วๆเข้าเร็วๆเข้า ทางนี้ทางนี้เข้ามาเลย พวกริวจิเลยรีบวิ่งเข้าไปอย่างรวดเร็ว แล้วส่งสัญญาณให้กับคิมิจิมะ เมื่อคิมิจิมะเห็นแบบนั้นเลยได้บอกโค้ชมิฟุนิว่า เอาละครับ ถึงเวลาที่ผมจะต้องไปแล้วนะครับ ฝันดีนะครับโค้ช โค้ชมิฟุนิก็บอกว่า เออ โอเค ขอบใจนายมากเลยนะ ต่อมาเป็น mission ที่สอง ให้สับเปลี่ยนปากกาที่ลบไม่ได้ ให้เป็นปากกาลบได้ ในห้องนี้ทั้งหมด แต่จู่ๆโค้ชมิฟุนิได้นั่งดูรูปเก่าๆ พร้อมกับโวยวายว่า ฉันอยากกลับไปแบบนั้นอีก ในชุดสีเขียวในวันนั้นน่ะ ริวจิก็ได้ย่องมุดเข้าไปใต้โต๊ะ แล้วพูดว่า เฮ้เฮ้เฮ้ แบบนั้นก็ยากที่จะเป็นไปได้นะสิแล้วพวกซึกิกับฮาคามาตะก็เหลือบไปเห็นกับระเบิดในห้องถึงกับอุทานมาว่าเฮ้ยนั่นมันระเบิดนี่หว่ายังไงก็ตามพวกเราอย่าเข้าใกล้โต๊ะนั่นเป็นอันขาดไม่งั้นได้ตุ้มแน่ริวจิเลยบอกเช่นกันว่าก็ช่วยไม่ได้นะไม่ต้องห่วงยังไงพวกเราจะต้องทำ mission ให้สำเร็จให้ได้พวกเราจะไม่หวั่นยอมแพ้อย่างเด็ดขาดในขณะเดียวกันโมริก็ได้แอบเข้าไปอีกห้องหนึ่งเพื่อสับเปลี่ยนปากกาซึ่งโค้ชมิฟุเนะกำลังดูภาพตัวตลกถึงกับบ่นออกมาว่านี่มันภาพของฉันสมัยอยู่คณะละครสัตว์นี่นาคิดถึงชะมัดเลยแต่แล้วมีแสงดวงตาของสัตว์หลายอยู่ในห้องโมริถึงกับตกใจสุดๆแล้วพูดว่าเฮ้ยนั่นมันสิงโตนี่นาซึกิเลยเข้ามาช่วยโมริแล้วบอกว่าอยู่นิ่งๆไว้แล้วซึกิก็ได้ปล่อยจิตสังหารใส่สิงโตสิงโตตัวนั้นเลยตกใจวิ่งหนีไปเลยโมริเลยหันหน้ามาบอกซึกิว่าขอบคุณมากครับคุณซึกิที่ช่วยผมไว้ซึกิก็พูดว่าเฮ้อที่นี่อันตรายชะมัดเลย แล้วฮาคามาตะก็ได้เข้าไปในห้องเพื่อเปลี่ยนปากกาตามจุดต่างๆแล้วพูดว่านี่คือที่สุดท้ายแล้วสินะอะไรกันนั่นภาพอะไรกันน่ะเฮ้ยฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนั่นมันภาพการแข่งขันโดมิโนชิงแชมป์โลกเมื่อวานนี้นี่นาแล้วเท้าของฮาคามาตะก็ได้ไปสะกิดโดนโดมิโนที่วางไว้กับพื้นแล้วกลิ้งล้มไปเรื่อยๆฮาคามาตะถึงกับอุทานมาว่าแย่นะสิทำไงดีล่ะเนี่ยแล้วโดมิโนก็ได้กลิ้ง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 ไปจุดไดนาไมต์ฮาคามาตะเห็นแบบนั้นก็ทำใจแล้วพูดว่าแย่ละความน่ากลัวอีกหนึ่งอย่างใช่ไหมเนี่ยแล้วภาพก็ตัดมาที่บรรยากาศนอกโรงแรมคิมิจิมะที่กำลังส่องกล้องดูความเคลื่อนไหวทั้งหมดแล้วอธิบายแผนให้ฟังว่าถึงแม้พวกเราจะต้องเสียสละเพียงเล็กน้อยก็ตาม mission นี้ก็จะต้องเคลียร์ทุกๆคนประจำตำแหน่งแล้วสินะเมื่อโค้ชมิฟุเนะได้เขียนผู้เล่นด้วยปากกาลบได้ตามที่พวกเราวางไว้ก็จะส่งรายชื่อสำหรับพรุ่งนี้ให้กับโค้ชคุโรเบะซึ่งโค้ชคุโรเบะจะต้องนำรายชื่อนี้ไปให้ฝ่ายจัดแข่งขันไม่เกินสองทุ่มดังนั้น mission ขั้นต่อไปของเราก็คือพวกเราจะต้องขโมยแผ่นรายชื่อนั้นมาแล้วแก้ไขมันให้ดุ๊กลงแข่งเป็นเดี่ยวมือหนึ่งแทน mission ของเราก็จะสำเร็จเมื่อโค้ชคุโรเบะเดินมาพร้อมเอกสารนั่นก็ได้เจอกับอิริเอะที่กำลังร้องไห้อยู่อิริเอะได้พูดขึ้นว่าทุกอย่างมันจบแล้วทำไงดีทำไงดีโค้ชคุโรเบะเลยถามว่าเอ้าอิริเอะเป็นอะไรไปล่ะอิริเอะเลยบอกว่ากรุณาช่วยผมทีตอนนี้ผมกำลังหาคอนแทคเลนส์ที่ตกหายอยู่มันเป็นคอนแทคเลนส์ที่สำคัญมากต่อชีวิตผมมากเลยนะครับเมื่อโค้ชคุโรเบะได้ยินแบบนั้นก็ไม่สนใจ เลยตอบอิริเอะไปว่าโทษทีนะตอนนี้ฉันกำลังยุ่งอยู่นะเดี๋ยวค่อยมาช่วยทีหลังนะแล้วโค้ชคุโรเบะก็ได้วิ่งออกไป จากนั้นอีเอะก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วโทรไปบอกทุกๆคนว่าล้อเล่นนาตอนนี้เป้าหมายกำลังเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออกโอนินาคากาอุจิเตรียมตัวให้พร้อมล่ะซึ่งพวกโอนิก็ได้แต่งตัวเป็นชุดยากุซ่าสุดเท่นาคากากุจิถึงกับพูดว่าเฮ้ยโอนิทำไมพวกเราจะต้องมาแต่งตัวอะไรบ้าๆบอแบบนี้ล่ะโอนิเลยตอบว่าก็เพราะจะได้ไม่มีใครจำเราได้ไงมันจะได้สมจริงมากขึ้นยังไงล่ะนาคากาอุจิถึงก็ตอบว่าใช่ก็รู้อยู่แต่ทำไมต้องแต่งตัวเป็นคนเลวแบบนี้ด้วยล่ะจะว่าไปก็ช้าแล้วนะเนี่ยจากนั้นคาจิก็ได้เดินมาบอกโอนิกับนาคากาอุจิว่ารู้สึกว่าตอนนี้ลิฟต์จะค้างยังไม่ลงมาน่ะเมื่อโอนิได้ยินแบบนั้นเลยรีบวิ่งไปกดปุ่มฉุกเฉินอย่างรวดเร็วส่วนภายในลิฟต์โค้ชคุโรเบะที่อยู่ในลิฟต์ได้รับความช่วยเหลือจากดันจิดันจิเลยบอกว่าโค้ชครับจับมือผมไว้เดี๋ยวผมจะช่วยโค้ชเองครับแล้วดันจิก็ได้ช่วยโค้ชคุโรเบะออกมาได้ทางคิมิจิมะเลยถามโค้ชคุโรเบะว่าว่าแต่โค้ชครับซองเอกสารที่โค้ชถือมันไปไหนแล้วล่ะครับโค้ชคุโรเบะเลยตอบว่าแย่ละสิรู้สึกว่าจะทำตกไว้ในลิฟต์น่ะเมื่อทุกๆคนได้ยินแบบนั้นเลยรีบวิ่งลงบันไดไปอย่างรวดเร็วกลับกลายเป็นว่าเอกสารนั่นไม่ได้อยู่ในลิฟต์คาจิเหลือบตามองแล้วเห็นเอกสารนั่นตกไปอยู่ที่กองใบไม้นั่นคิมิจิมะเลยบอกว่าเร็วๆเข้าทุกๆคนไม่งั้นเอกสารจะถูกเผาไหม้ไปพร้อมกับใบไม้นั่นแน่ mission ของเราคง fail แน่นอนแต่ทาเนกาจิมะก็ได้โฉบเอาเอกสารนั่นมาได้สำเร็จเล่นเอาทุกๆคนดีใจสุดๆไปเลยจากนั้นทุกๆคนก็ได้มารวมตัวกันคิมิจิมะก็ได้บอกทุกๆคนว่านึกว่าจะไม่รอดซะแล้วสิแต่พวกเราก็ทำ mission นี้สำเร็จจนได้ริวจิเลยพูดแทรกมาว่าใช่ฉันรู้สึกแย่สุดๆไปเลยล่ะจากนั้นดุ๊กก็ได้เดินมาบอกทุกๆคนว่าขอโทษที่ให้คอยนะทุกๆคนคงจะทำงานมาอย่างหนักเลยสินะเพื่อที่จะให้ฉันแข่งกับคามัสฉันรู้สึกขอบคุณและก็ดีใจมากๆเลยล่ะนะแต่มันผิดและก็เห็นแก่ตัวไปหน่อยนะถ้าโค้ชมิฟุเนะรู้แล้วก็พวกนายจะต้องรับผิดชอบทุกๆอย่างเลยนะต้องขอโทษทุกๆคนจากใจจริงเลยล่ะเมื่อทุกๆคนได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกปล่อยวางแล้วได้เปิดเอกสารดูรายชื่อถึงกับตกใจเป็นอย่างมากเมื่อเห็นชื่อของดุ๊กลงเล่นเป็นเดี่ยวมือหนึ่งเฉยเลยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ spoil ปริ้นออฟเทนนิสภาค World ครับตอนที่หกสิบหกหรือจะตรงกับมังงะในตอนที่สองร้อยสามสิบสองก็ขออภัยอย่างยิ่งนะครับที่แอดลงคลิปช้าไปหน่อยหนึ่งวันนะครับก็พอดีแอดประสบปัญหาปวดหลังนิดหน่อยนะครับก็เลยต้องมาอัดคลิปช้าหน่อยนะครับแล้วถ้าต้องการให้ลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไรหรือว่าอยากสอบถามพูดคุยกันก็คอมเมนต์ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดหน่อยนะครับอ่าเดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วที่แอดได้ทำเกี่ยวกับ spoil มังงะตอนที่ห หกสิบห้า กันเลยนะครับ เริ่มที่คอมเมนต์แรกนะบอกว่าจบภาคระดับโลกแล้ว อาจารย์จะเขียนต่อหรือเปล่าครับ ไม่อยากให้เขียนจบเลยครับ อยากให้เขียนต่อเรื่อยๆ อ๋อ ถ้าจบภาค World Cup นะครับ เห็นมีภาพหลุดออกมานะครับ แอดก็ไม่แน่ใจว่าเป็นของ fan art หรือว่าเป็นของอาจารย์แกที่เขียนไว้คร่าวๆนะครับ จะเห็นว่าเนื้อเรื่องนะครับ ตัวละครในภาคนี้นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงหมดเลยเห็นไหมจะมีตัวละครที่แบบว่าทำสีผมใหม่ทำทรงผมใหม่ด้วยอ่าเห็นไหมครับ แอดก็ไม่แน่ใจว่าอาจารย์แกวาดเองหรือว่าเป็น fan art กันแน่นะครับ อันนี้ก็ต้องรู้กันต่อไปนะครับว่าอาจารย์แกจะเขียนต่อหรือเปล่า หรือว่าจะหยุดแค่ภาคนี้เลยครับ อันนี้ก็รู้กันต่อไปนะครับ อ่าต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่สองบอกว่ากัปตันฝรั่งเศสคามัสเป็นมือโปรด้วยใช่ไหมอ๋อใช่เลยครับคามัสเป็นมือโปรครับก็ ฝีมือก็ใกล้เคียงกับวอล์กอามาเดอุสแล้วก็อามาเนโรเลยนะครับ ก็เป็นมือโปรเช่นกันนะครับ เดี๋ยวแอดจะทำคลิปเกี่ยวกับมือโปรนะครับในเรื่องนี้นะครับ ผมก็เตรียมตัวรอดูได้เลยนะครับ อ่าต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่สองบอกว่าแอดมังงะญี่ปุ่นออกมาหรือยังคะของเดือนกุมภาพันธ์อ๋อเดือนกุมภาพันธ์ยังเลยครับโอ้โหแม่เพิ่งต้นเดือนเองนะครับเพิ่งวันที่หนึ่งกว่าๆเองนะครับ ก็ยังไม่ออกมานะครับ แต่ว่าเดือนมกราไม่มีกำหนดที่จะออกมานะครับ เพราะว่ามันตรงกับปีใหม่พอดีเนาะเดือนกุมภาพันธ์แอดว่าน่าจะออกไม่เกินวันที่เจ็ดนะครับ ประมาณเจ็ดกุมภาพันธ์หรือไม่ก็อย่างเร็วที่สุดเป็นห้ากุมภาพันธ์เราก็จะได้รับชมแล้วว่าเนื้อเรื่องนะครับต่อจากนี้จะเป็นยังไงนะครับ อาจจะเป็นว่า ชิงที่สามระหว่างเยอรมันกับทีมอเมริกาเงี้ยอาจจะมีก็ได้นะครับ หรือว่าอาจารย์แกอาจจะตัดเลยเป็นรอบชิงเป็นสเปนเจอกับญี่ปุ่นเลย ก็เป็นไปได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็รู้กันต่อไปนะครับว่ามังงะที่จะออกในเดือนนี้นะครับ เป็นยังไงนั่นเองนะครับอ่าต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่สี่บอกว่าเรียวมะเคยแพ้ใครยังครับ โอ้โห เรียวมะนะครับเหมือนจะแข็งแกร่งนะครับ แต่ความจริงก็เคยแพ้นะครับ อย่างแรกคือคนแรกที่เรียวมะแพ้จะเป็นพ่อของเขาเองครับ พ่อของเรียวมะนะครับ เอดิเซนนันจิโร่นั่นเองนะครับ ก็ตามมาด้วยครับคนที่เรียวมะแพ้นะครับ คนที่สองจะเป็นกัปตันเทสึกะนั่นเองครับที่พ่ายแพ้ หลังจากที่เขาไปแอบซุ่มแข่งกันที่คอร์ดข้างๆกับรถไฟใช่ไหมครับ แล้วก็ตามมาด้วยซานาดะนะครับ ถ้าเราจำกันได้นะครับ ในแมตช์รอบชิงชนะเลิศภาคคันโตนะครับ จะมีอยู่วันหนึ่งนะครับ ที่ท่ามกลางฝนตกใช่ไหมครับ ที่เรียวมะได้ไปท้าทายกับซานาดะนั่นเองครับ แล้วก็เจอซานาดะเล่นงานจนย่อยยับเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการพ่ายแพ้อีกครั้งหนึ่งของเรียวมะนะครับ แล้วก็การพ่ายแพ้ที่แอดจำได้อีกแมตช์หนึ่งคือจะเป็นแมตช์ที่เขาเจอกับโทคุงาวะนั่นเองครับ ที่เรียวมะนะครับ ต้องการที่จะไปถล่มคอร์ตหนึ่งนะครับ ซึ่งโทคุงาวะก็รับคำท้าแล้วก็แข่งขันกับเรียวมะ แล้วก็ได้รับความพ่ายแพ้นะครับทำให้เรียวมะแล้วก็คินทาโร่นะครับ ก็ถูกส่งไปฝึกกับโค้ชมิฟุเนะที่หุบเขาสูงนั่นเองก็ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวแอดจะทำคลิปสรุปให้นะครับว่าเรียวมะแพ้ใครบ้างเนาะโอเคครับต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่ห้าบอกว่าเจอกับทีมฝรั่งเศสที่ญี่ปุ่นส่งใครลงบ้างครับแอดอ๋อก็คือว่าถ้าเป็นคู่มือสองครับก็จะเป็นชิราอิชินะครับคู่กับคิมิจิมะนะครับก็ตามมาด้วยครับคู่มือหนึ่งนะครับก็จะเป็นยานางิคู่กับโมรินะครับแล้วก็จะเป็นเดี่ยวมือสามโอ้ยแมนมากครับคือจะเป็นเอดิเซนเรียวมะเจอกับปรินซ์นั่นเองนะครับแล้วก็มาที่เดี่ยวมือสองครับเป็นซาดะเจอกับมาสคารูนั่นเองนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับอ่าต่อมาแล้วครับเป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วกันนะบอกว่าแอดว่ามังงะจะจบในปีนี้ไหมคะอ๋อหมายถึงมังงะในรอบชิงชนะเลิศใช่ไหมครับอ๋อแอดคิดว่าไม่น่าจะจบในปีนี้นะครับผมเพราะว่าอย่างเช่นเดือนมกราปีเนี้ยมังงะก็ไม่ออกเนาะฉะนั้นแล้วจะเหลือแค่สิบเอ็ดเดือนใช่ไหมครับที่มังงะออกเนาะฉะนั้นแล้วมังงะในเดือนหนึ่งนะครับขั้นต่ำนะครับจะออกประมาณสักสามตอนใช่ไหมครับฉะนั้นแล้วก็เอาสามคูณสิบเอ็ดก็ออกทั้งหมดสามสิบสามตอนเนาะแสดงว่าสามสิบสามตอนแอดว่ายังไม่น่าจบนะครับสำหรับรอบชิงเนาะแอดคิดว่าคงได้แค่ถึงประมาณคู่มือหนึ่งประมาณเนี้ยแอดคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าแค่แมตช์รอบรองชนะเลิศเจอกับทีมเยอรมันก็ซัดไปสักโอ้โหเกือบประมาณเจ็ดสิบกว่าตอนได้เลยใช่ไหมครับโอ้โหแบบเยอะมากนะครับแอดคิดว่าในรอบชิงต้องใช้เวลามากกว่านี้อย่างแน่นอนครับผมก็ไม่ต้องกลัวครับยังไม่จบอย่างแน่นอนนะครับส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ